เลิกคิดแบบนี้และทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นได้ค่ะ เลิกคิดว่าตัวเองถูกเสมอนะคะ การที่เราคิดว่าตัวเองถูกเสมอ จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าความคิดของเขาไม่มีความสำคัญ ความคิดเขาถูกมองข้ามไปนะคะ ให้เปิดใจ รับความคิดใหม่ๆ ของคู่เรานะคะ บางทีเขาอาจจะมีประสบการณ์ใหม่ๆ สิ่งที่เราไม่เคยเจอ ก็ทำให้เราได้ความรู้เพิ่ม แล้วก็เห็นมุมมองของความคิดเห็นของคนอื่นได้นะคะ อีกความคิดหนึ่งก็คือคิดไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง จริงๆทุกสิ่งทุกอย่างมันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ ไปตามกาล ไปตามเวลา ทุกอย่าง มันมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ให้เราคิดว่าทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ยอมรับการเปลี่ยนแปลงนั้น ก็จะทำให้ คู่รักของเรามีความรู้สึกว่าเรานี้เป็นคนมองโลกในแง่ดี ขอให้ยอมรับความแตกต่างซึ่งกันและกัน การที่เราไม่เหมือนกัน เราต่างกันก็เป็นสิ่งที่สวยงามค่ะ ความแตกต่างคือความสวยงามนะคะ ให้เรามองอย่างนั้น แล้วจะทำให้ชีวิตเราก็มีความสุขกับคู่รักเราได้นะคะ ขอให้เพื่อนๆ มีความสุขสนุกกับความรัก ที่ยั่งยืนตลอดไปนะคะ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆอย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Dr.Darling ปิ๊งรักใหม่วัย50ด้วยค่ะ รักทุกคนนะคะ